อนจีบมันมีสปะสมาอาชีพ ตัวจังอย่างใด
อ๋อถามหาอาชีพเหมือนกัน
เจ้า ก็คนเฮาบัดเดียวมันเชื่อใจบัดใด พ่องกะจางกาพ่องกะจ้างขายพ่องกะโซะตรงตุนวุ่นว่าวุ่นวาย
เออนะ
ถามคำอ่านผู้ฟังว่า ตัวจังจะฮิจะหา ให้นานฟังบุญตุ้นเต่า
เอ๊มันกว่าเขาเป็นสิบเก้ามงกุฎ
ที่เป็น
พวกที่เป็นนะมงกุฎนะมันมาโดนนะหัวพวกกันมาโดนนะไผ่หลอกเสียเติ้งหลอกเติ้งของมันบดินนรนนะซอกหาเงินทองไผ่ไผ่กันเดือดร้อนเพราะเงินทองของเกี่ยวตึงโคตึงบ่อจ้างซอยังเฮาบางคนซอกหาเอาเงินมาใส่คิวบางคนใกล้จะตายเหียบัณฑิตบัดเดียวยังซ้ำกระเป๋าเตียวหาเงิน
โอ้ กระเป๋าเตี้ยวมันมีอย่างนี้ไอ้
เออพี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 ขอโทษ กะเตงอะตนอะเตงอะตนอะลงอะทุนอะกานะกาละพ่องกะทำมาสันนยาไข่นางอะบนตื่นพ่องไปเมืองนอกโดนจุกหลอกเอาเงินในห้าปาเดินจุกเอาเงินแล้วเบลพ่องก็เอาสาวมั่นไปผ่านด่านแม่เราไปเจ็บตอดตรวจพระเจ้าจับตึงเย้าตึงเอว
โอ้โดนยับหมด
จะเอาสาวไปขายนี่กัน
โอ้เป็นได้ไอ้
ล่อง ล่องใต้อ่ะ
โอ้ มันจะไปหลอดจังหวัดไปไหนอ่ะ จะเอาสาวลายสายล่องไปขายเมืองนอกจะแท้ก็บัลลอดมีตำรวจเมตปรับพม่าเงี้ยวต่างดาวจะขาวขาวงามงามมาถึงไหนสักกำโดนเจ้าของใส่ข้อเพราะเงินบีบบังคับตำรวจจับปรับใหม่พ้องก็ไปหาดใหญ่ล่องไปเมืองนอกไปโดนบนจับบอกบัตรพาสปอร์ตติดคุกอยู่เมืองนอกหลายราย
ไปไงใดอ่ะมันแค่ได้เงินน่ะ
เอาเลยกาประเวณีอ่ะ
เออแต่โว้ย
จะบอกกลัวกะ
บอกไปกะ
มาเอา
ไอ้อย่าเป็นนายหน้าเฮ้อ
คนเราต้องการเงินวิ่งเดินไปทั่วทิศเพราะว่าเงินมีสิทธิ์บังคับบีจิตใจพกกับไปไต้หวันสิงคโปร์บรูไนแดนอาทิตย์อุทัยญี่ปุ่นปัจจัยใดห้องรวยหลายล้านมาสร้างบ้านซื้อแต่ซื้อรถเก๋งติดเอส่งเงินให้แม่ใจ
โด อันนั้นเปิดจับลังบ่โล
แม่นเจ้าเอานี่เขามาจับยังเปิ้นดู
บางคนก็เฮงซวยละพ้นก็รวยเป็นนั่นนะครับรถเก่งเขาว่าบ้านนะก่อละงาสร้างผ่านพวกไปเอก็ได้บ่ได้ไอ้ยังสักอันปิดเข้าบ้านละแม่ถามปอบัดยังไก่ป้าไปหาเงินได้เป็นสี่ห้าปีเหลือก็ใบบัญชีกับเต็มมาหูภาพ
เจ้า
เสียเเวลาเสียเวลากะกว่ามาเกี่ยวกับกาปลากลับมาดวง
โอ้ โอ้เฉพาะไปโดนเปิดยึดพาสปอร์ตเมืองก็มาได้
นะก้าพุทธุนะ ไปกินเหล้ากินเบียร์เงินเสียบอนไพ่ตึงสลุยกับสไลบาใหญ่บานหลวงเอาผัวแมงดาซอกเงินมาเดินควงจุบเสาหลอกลวงบุกลวงเข้าบ้านเพราะก่อตั้งใหญ่ไปซอกเงินซอกทองส่งบ้านเป่งยองลายแสนลายล้าน
โอ้อันนั้นเปิดจับได้ดีหรอก
อันนั้นจับได้ดีนะ อันแหละเนาะ
เงินทองของเวียงบ้านทุกคนต้องการใจให้ได้เงินก้อนใหญ่สะล่องใต้ขึ้นเหนือเฮโรอีนอย่ามาหน้าเบื่อขึ้นรถล่องเรือขนขึ้นเหนือล่องใต้ตำรวจตั้งด่านตรวจหาของผิดคนปัญญาเสพติดหน้าบ่บินบ่ให้ยกใส่เล็กกุญแจมัดให้เปมือไว้อยู่หลังขังไว้สถานี
ตำรวจเงียบเหี่ย
ยก
อ๋อโอ้ย
โอ้เจ้าพ่อนี่ใครรวยทางลัดหรอก
นี่ได้อ่ะ
โอ้คนกล้า
รับจ้าง
ฮับยางหรอก สตางค์มันโหลแน่อย่าง
แต่มันจะมาหูจะผิดจะถูกแล้วหรอกคำนั้น
เพราะเขาต้องการเงินมาดำเนินชีวิตการของเพื่อนของพี่ของบัตติภาษีโดนจับขึ้นฟ้องดำเนินคดีตัดสินห้าสิบปีหน้าบ่ยีบ่ยงว่าจะปนออกข้อหัวก็งอกเต็มหัวเมียตั้งบ้านห้าหัวเล่นเปิดตัวเล่นอยู่
นี่ได้เยมันนะเนาะ
โอ้ ไอ้เกี้ยวมาลูนหรอกไปเลย
แมว แมวบ่อยู่อ่ะโนก็ออกล่าอ่ะ
อันนักกะห้าสิบปีไผ่มาท่าไงกับปุ๊กขึ้นมาไง
เออ โอ้ยมาท่าแบบไปจงเก้าป่อมันบ้องนะ
เอ อมีเข้าในห้าปี
เสียหัวไปยติดนะก็กะเมียกะยอกะแทบกะไม่อยู่ดึงแล้วก็ได้เพราะมันขาดกับมันเกินยาบ้าเฮโรอีนเปิ้นซ้ำตัดสีเมินสู้คดีดำเงินเสียเงินกับปอมอบไทยนายจ้างฐานายสู้อัยการตัดสินและได้การปล่อยให้ปล่อยออกสารมาเอาว่าเสียงตึงเอาว่าตึงดอกกะเสียไอ้แก้วว่าหัวหลอกมันลักอันยอของเมีย
อืมอ่ะกะ
ไอ้โยงเบย ไปกลางไปเดินนะซอกเงินนะเมียใจเคาะหามายามให้อันใดก็บาเลียยามาเฮโรอีนเข้ามาลักอันยอกเมียอันใดก็บาเลือเลือก็ตัวลอนจอน หัวเป็นไฟเสียเมียก็ทำเกินสาเหตุมาจากเงินไปซอกเงินล้อลอ
อ่อนละกะไอ้ คืนสั้นไปหน่อยอ่ะ
นั่นแหละเนาะ
ยามายาเสพติดความผิดมันมีมากพวกที่เล่นที่ลักงัดเงี้ยเอาของเขาบอนจีร้านทองขึ้นบงย่องเบา หากินลวงกระเป๋าลักพระเจ้าในวังละอ่อนวัยรุ่นตั้งผู้เป็นขโมยงัดแงะร้านเสริมสวยขโมยโทรทัศน์เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไปไล่ยับปูละอ่อนที่ลัก ตียา
โอ้ ละอ่อนพ่อนะลูกไผ่ลานไผ่นะ
เพราะเขาต้องการเงินมาแต่งเสริมชีวิตซื้อยาเสพติดพวกติดกับผู้ขาพบกับเศษของสูบกัญชาเฮโรอีนยามาพวกพ่อค้าขายฮือประเภทยาเสพติดทุกชนิดเหลือเกินละอ่อนเขาติดพื้นเสาะหาเงินมาซื้อ
ได้เนอะ
สุบหันข้าวกะเมายาฆ่าโปะฆ่าเมีย
ที่ไหน โอ้ ท่านน่ะมาโอ้หาใครเมาจะทำได้
โอ้ หัวยัง
นี่ข้าเมียให้เป่าใหม่
โอ้โห ไม่ใช่มันเป็นดาวยาก
โอ้ไม่เมาเจ้าลืมไปขอโทษ
อุ้ย
ละอ่อนเสพยาเสพติดนะบังกันนะลักทรัพย์คนใหญ่ก็เสียตั้งมันบะบังครับใหญ่อันนั้นนี่แต่มันบะปอเป็นไรตึงยิงตึงใจตึงตัวตึงเปื้อน
เจ้า
เพราะกะบังคนไปทำผิดกฎหมายแม่ยิงพ่อใจถูกใส่กระเจเลื่อน
เจ้า
สับปะบางคนที่เขาไปกล้าของเถื่อนติดข้อตึงยิงตึงงาใจ อย่างใดก็มี
แม่นาย
กะตึงอะตมมาตึงอะตุนนั้นลงมาดูหน้าต่างกะกาพอไปไหนนาพอไปส่งมาหากินตึงละบาบ้าพ่อใจละแม่ยิงละใจบ่าฮักยิงก็โดนขังเสียงทานตำรวจเขาจับยับเข้าห้องขังตึงบัดได้กินอย่างตั้งเขาเล่นาง เสาะสตางนะเนี่ยใดกับเนี่ยโมดอะ
จำเป็นได้ยากหมดแล้วเนาะ
บักวัวพิษวัวทูบอย่างสักอย่างอะ